สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการใช้เว็บ looka.com นะคะ looka.com นี้จะเอาไว้ใช้ทำ logo นะคะ นี่เขาจะมี logo Maker Brand Kit How it work ก็วิธีใช้ยังไงนะคะ แล้วก็ดูรีวิว ถ้าเราคิดไม่ออกเราก็ไปดูตรง logo idea นะคะให้เรากดตรง Let's Make Logo สมมุติว่าบริษัทเราชื่อ Freestyle Let's make a logo นะคะ กดเข้าไป รอสักครู่นะคะอ่ะตอนนี้เขาให้เลือก pick your industry ให้เลือกอุตสาหกรรมของเรานะคะ สมมุติเราเป็นอ่ะการศึกษา academic ก็กดที่ continue แล้วก็เลือกรูปแบบที่เราต้องการนะคะ ว่าเราอยากได้แนวไหน สมมุติเราเลือกเอา circle flow นี่นะคะ เราก็กด continue ได้เลยค่ะ แล้วก็ให้เลือก pick some color you like ก็คือให้เลือกเฉดสีที่เราต้องการนะคะ สมมุติเราเอาสีเหลือง ถ้าสีส้มหนึ่งตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้ม เอาสีเหลืองก็กด continue ได้เลยค่ะ ชื่อบริษัทที่เราเลือกเมื่อกี้คือ Freestyle นะคะ เรามีสโลแกนไหม ถ้าเรามีก็ใส่ลงไป ถ้าเราไม่มีก็ข้ามไปนะคะ ก็กด continue ได้เลย แล้วก็ pick some symbol type นะคะ ให้เลือกชนิดของสัญลักษณ์ว่าเป็นแบบไหนนะคะ สมมุติเราเอาเป็น teacher เป็นคุณครู ก็กด continue ตอนนี้ระบบกำลังประมวลผลโลโก้ให้ นี่เขาทำออกมาให้ละ ว่าเออ แบบนี้นะ แบบนี้ นี่เขาทำเอามาหลายอันมากเลย เพราะเมื่อกี้เราเลือกเป็น teacher ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเหมือนครูสอนนักเรียนเนี่ย นี่ก็จะเป็นกระดานครูสอนนักเรียนเหมือนกัน ก็สวยนะคะ แล้วก็เร็วด้วย อันนี้คือโลโก้ที่เขา create มาให้ เราก็ไม่ต้องนั่งคิดเองนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้เขาให้ sign in sign up เรากดข้ามไปก่อนได้เลย แค่นี้เองค่ะ เราก็กดเข้าไปเลือกที่เราต้องการได้เลย สมมุติเราเลือกอันนี้ เราก็สามารถดู อ๋อ มันมีหลายแบบอีกว่า symbol option จะเอาแนวไหน ก็เลือกได้เลยนะคะว่าต้องการแนวไหน ให้กดดาวน์โหลดนะคะ เป็นดาวน์โหลดตรงโลโก้ไฟล์ หรือเราจะเอาไปทำเป็นเว็บไซต์ หรือจะเอาไปปริ้นเสื้อนะคะ เราก็สามารถกดดาวน์โหลดได้หมดเลยนะคะ นี้เอาไปทำเป็นโดเมนนะคะ นี้ทำเป็น social profile social cover อันนี้เอาเป็นทำนามบัตร เอาไปทำลายเซ็นอีเมล สมมติเรากดดาวน์โหลดนะคะ เขาก็จะให้เลือกว่าเราจะเลือกดาวน์โหลดที่ราคาเท่าไหร่ อันนี้ถ้าเกิด basic เลยก็จะอยู่ที่ 20 เหรียญ คูณ 30 35 ก็ประมาณ 600-700 บาทนะคะ อันนี้คือยอดนิยมก็เป็นแบรนด์คิด Subscription นะคะ 96 เหรียญต่อปี อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าเราใช้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดเรากดที่ Basic Logo Package 20 เหรียญ ให้กรอกที่อยู่บัตรเครดิตลงไปนะคะ แค่นี้แล้วก็กดซื้อ เดี๋ยวโลโก้ที่ได้ก็จะออกมาให้เรานะคะ เต็มเลย ก็ลองเล่นกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ